พบกันอีกครั้งนะครับกับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมเช้านี้ผมจะมา วิเคราะห์ของเจ้ามุมมองทองคำนะครับ อ่ะเราไปเล่าถึงเมื่อคืนกันก่อนเมื่อคืนเนี่ยราคามันได้วิ่งขึ้นมาชนแถวแถวสองสี่สามหนึ่งแล้วมันก็เกิดการย่อพักตัว ลงมาแต่ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้เสียทรงนะครับจนกว่าจะหลุดสองสามแปดเจ็ดอ่ะแต่เรามาดูกันก่อนว่าทำไมโซนเนี้ยมันถึงมีโอกาสที่จะเกิดการชนแล้วเกิดการย่อลงมาเมื่อคืนเนี่ยครับถ้าเราเห็นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ผมมีในส่วนของเป้าฟิโบนัชชีที่ เกิดการกองเป็นโซน cluster หรือเกิดการกองเป็นโซน supply ที่มันทับซ้อนกันค่อนข้างมากดังนั้นโซนแถวเนี้ยเลยมีโอกาสที่จะเกิดการลงได้เช่นกันแล้วไอ้สองสี่สี่สี่ล่ะมีโอกาสไหมสมมุติถ้าตรงเนี้ยมันขึ้นมาต่อผมก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการชนแล้วเกิดการย่ออยู่ดีไม่มากก็น้อยดังนั้น หากระหว่างวันถ้าหากเราไล่เป้ามา เราก็จะเห็นแล้วว่าไอโซนแถวเนี้ยซึ่งตอนเช้าอ่ะมันยังหาไม่เจอถ้าพูดถึงตอนเช้าอ่ะเราจะหากันได้แค่ ช่วงแถวนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมลบ ถ้าช่วงเช้าที่ผ่านมาของเมื่อวันพุธเราจะเห็นว่าโซนเนี่ยมันน่าสนใจมากที่สุดแต่พอระหว่างวัน พ้นช่วงเช้ามา เนี่ยครับอ่ะ สักครู่นะครับ อันเนี้ยพอเริ่มเนี่ยพ้นแปดโมงไปตึ๊ดๆๆกราฟมันก็เลยเริ่มสามารถที่จะมาหาเป้าในการลากขึ้นได้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ย เป้าแนวต้านเนี่ยมันก็เริ่มเกิดกองกันมากขึ้นแถวนี้ก็เลยเป็นโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดการชนแล้วเกิดการย่อได้เช่นกันก็คือแถวนี้ นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ เมื่อคืนที่เกิด จริงๆจะบอกว่าย่อไหมมันก็อาจจะเรียกว่าเทก็ได้นะครับเพราะว่ามันวิ่งมาค่อนข้างหลายจุดพอสมควรอ่ะ คราวนี้เรามาดูมุมมองปัจจุบันกันครับมุมมองปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังคงต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยสำหรับสาย Day Trade ยังคงบอกยังคงมองว่าตราบใดที่มันยังไม่หลุดสองสามแปดเจ็ดเนี่ยคุณยังสามารถหาจังหวะ L ได้อีกรอบ ถ้าให้มองพูดตามของเรื่องของฝั่งกราฟเลยแต่คราวเนี้ยถ้ามันจะขึ้นได้อีกรอบเนี่ยถ้ามองบน time frame หนึ่ง เอช เนี่ยอย่างน้อยมันต้องมี lower time frame หรือ time frame เล็กเกิดการ confirm ก่อนหรือเกิดการเปลี่ยนเทรนด์จากขาลงณปัจจุบันเนี่ยที่มันเริ่มเสียทรงมาเนี่ยกลายเป็นขาขึ้นให้ได้ก่อน มันถึงมีโอกาสที่จะทำให้ไอ้ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่แม้ low มันอยู่ตรงเนี้ยยังไม่เสียทรงเนี่ย มีโอกาสอะไรครับ ดีดขึ้นไปแบบนี้อีกรอบด้วย sub wave ไอโครงสร้างเล็กๆ สีเหลืองหรือสีฟ้าพวก พวกเนี้ยครับ เนี่ยมันอาจจะต้องฟอร์มตัวให้เราเห็นแบบนี้ก่อน มันถึงการที่เราจะกลับเข้าไปเล่นบน หนึ่ง เอช เพื่อลุ้นให้มันดีด overbought อีกรอบถึงจะอุ่นใจมากกว่า อ้าว แล้วถ้าถามว่า อ้าว แล้วตอนนี้แนวรับตรงไหนน่าสนใจล่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของฝั่งแนวรับ จริง ๆ แล้วตอนนี้ถ้าหากเรามาหาเป้าในฝั่งขาลง เราก็จะเห็นว่าแนวรับปัจจุบันที่น่าสนจริง ๆ ก็คือเนี่ย โซนปัจจุบันนี่เลยครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี่แหละ เป็นโซนที่น่าสนใจที่ไอตัว sub wave หรือไอ lower time frame เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการฟอร์มเนี่ยครับ เริ่มยก low ถ้ามันสามารถ break high ได้ มันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆทำให้ไอพวก time frame ที่ใหญ่กว่ามัน เช่นณตอนเนี้ยผมเปิดที่ time frame ห้า นาที ดังนั้นอย่างน้อยไอแถวเนี้ยสิบห้า สามสิบ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการดีดสู้ overbought ให้หนึ่งรอบ ส่วน หนึ่ง ชั่วโมง ผมไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เพราะมันเป็น time frame ห้า นาที มันเป็น time frame ที่ค่อนข้างเล็ก มันอาจจะพาได้แค่ สิบห้า Sto ดีด overbought รอบหนึ่งหรือ สามสิบ Sto ดีด overbought รอบหนึ่งถ้าเกิดมันฟอร์มเปลี่ยนเทรนแบบนี้ได้นะครับผม อ่ะ งั้นเราจะมาดูในฝั่งของแนวรับกัน งั้นโซนปัจจุบันผมก็จะมองให้ว่าเป็นในส่วนของฝั่งแนวรับที่น่าสนใจ และโซนสุดท้ายในกรณีที่ยังไม่หลุด สองสามแปดแปด ผมมองว่าอ่ะผมให้แถวนี้ ผมให้เหลือบมาถึงนี่เลย สองสามแปดสาม เพื่อในเรื่องของฝั่งมันลงมากินทิ้งไส้ นี่อย่างนี้ปึ้ง ที่เราชอบเห็นโบกมันทำกันบ่อยๆ แล้วก็อะไรครับ ตวัดกลับ ทิ้งไส้นะ แต่ตวัดกลับ แต่เนื้อเทียนยังไม่เสียทรงนะ เนื้อเทียนยังยืนปิดอยู่เหนือ สองสามแปดสาม นะ แต่ไส้ทิ้งมาแล้ว แล้วมันค่อยๆกลับตัวไปใหม่ เห็นกันบ่อยๆใน Forex นะครับผม ดังนั้น ก็จะเป็นแนวรับสองฝั่งตรงนี้ แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลองหาจังหวะ L กลับขึ้นไปอีกรอบ สองโซนนี้ แต่ผมก็ต้องบอกว่าการที่คุณจะลุ้นให้มันกลับ L ขึ้นมาอีกรอบอ่ะ คุณก็อย่าเพิ่งไปมองว่ามันจะกลับขึ้นไปได้ด้วยการ break high ไปท่านี้เลย คือถามว่าเกิดได้ไหม เกิดได้ครับ แต่เราอะเป็นสาย day trade เราก็ควรที่จะมีในเรื่องของฝั่งการแบ่งปิดทำกำไรก่อน ระหว่างทางด้วยก็ได้ เนี่ย แบ่งปิดไปก่อนที่เหลือคุณปล่อย run หรือปล่อยอะไรไปต่อ ถ้าการที่คุณเล่นมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตอะอ่ะ อย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์สอง หลอต คุณก็สามารถที่จะแบ่งปิด run ได้แล้วครับ นี่แหละครับ มันคือข้อดีของคนที่อ่ะเล่นมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต แต่ถ้าคุณเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต โดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่เราควรที่จะมีจุด ที พี ที่ชัดเจนและไม่โลภจนเกินไป มันจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยค่อยๆโตได้นั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดมีคำถามล่ะว่าอ้าวแล้วสมมุติถ้างวดเนี้ยมันเลือกที่จะหลุดไอ้โลแถวๆสองสามแปดสามทิ้งไปรวดเดียวเลยล่ะ มันมีโอกาสที่จะไปหาเป้าตรงไหนได้บ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมา หาเพิ่มให้ดูนะครับผม ในกรณีที่ถ้าเกิดวันเนี้ย มันเลือกที่จะหลุด ไปม้วนเดียวจบเกมเลย มันจะมีไปเป้าตรงไหนต่อ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ของ time frame ที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับเนี่ยสมมุตินะ day เนี่ยมันอยากจะเริ่มลง oversold แล้วถ้ามันอยากจะลงด้วยต่อ วันนี้ผมจะขอมองเป้าแถวๆอืม อ่ะสมมุติถ้าเกิดมันเลือกที่จะลงหักคอมาแบบนี้เลยแล้วกัน หนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ได้ฟอร์ม สี่ชั่วโมงก็ยังไม่ฟอร์มลงแบบม้วนเดียวลงมาหักต่อแนวรับก็คือจะอยู่ในฝั่งของตรงนี้ครับเนี่ยครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็น โซนแนวแรกที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอดู ระหว่างวันให้ดีๆเพราะว่าเผื่อกราฟมันจะเกิดการค่อยๆฟอร์มตัวใหม่แล้วมันอาจจะมีเป้าในฝั่งแนวรับที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับผมหรือไอ้เนี่ย หรือไอ้เนี่ย Fibo ของ time frame หนึ่ง เอช เนี่ยมันอาจจะอะไรเกิดการดีดสู้ก่อนก็ได้สักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวมันค่อยลงด้วยท่านี้ ก็ได้เป้า Fibo มันก็จะคาดเคลื่อนมันก็จะเปลี่ยนไปแต่อันเนี้ยผม มองในเชิงของ ฝั่งเทรนใหญ่ เผื่อไว้ก่อน อ่ะ ก็ โซนที่น่าสนใจจริงๆก็เป็นพวก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แหละครับเป็นโซนแนวรับแข็งที่ค่อนข้างควรให้ความสำคัญ กับอีกโซนผมขอมองไปลึกๆเลยแล้วกัน แถวๆนี้ครับ ขอไว้ ขอไว้สัก สองสาม โซนตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ากราฟมันยังดูไม่ค่อย ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เราแกะ นะครับอ่ะ ผมขอลบ เส้นพวกนี้ออกก่อน เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย นี่คือฝั่งของแนวรับ อ่ะถ้าสีเหลืองก็เป็นแนวรับ ในเคสที่มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสจะดีดกลับขึ้นไปได้นะแต่ถ้าหลุดเนี่ยจะเริ่มไม่สวยแล้วเพราะว่าในฝั่งไม่ว่าจะหนึ่งชั่วโมง หรือสี่เนี่ยเริ่มเสียทรงหมดละ ถ้าเกิดลงมาแบบนี้แต่ว่าถ้ามันสามารถยังยื้อภายใน กล่องสีเหลืองได้อยู่เนี่ยมันยังคงเป็นฝั่งในฝั่ง bullish ของพวกฝั่ง day trade ได้อยู่นะครับผม มันก็มีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นมาแบบที่ผมบอกอาจจะกลับขึ้นมาย้อนทดสอบพวกแนวต้านย่อย ระหว่างทางพวกนี้และถ้าหากมันเลือกที่จะ break high ก่อนหน้าได้ที่มันโดนเทมาเมื่อคืนที่ราคา สองสี่สามสอง มันก็อาจจะไปทดสอบอีกรอบที่ สองสี่สี่สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยว ตอนเนี้ยผมจะมาดูเบื้องต้นว่าถ้าเกิดมันเลือกที่จะฟอร์มตรงนี้เลยล่ะ แล้วค่อยๆไต่ขึ้นมันจะมีแนวต้านขึ้นไปตรงไหนบ้างที่น่าสนใจระหว่างวันสำหรับวันนี้นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดราคามันเลือกลงต่อเนี่ย แนวต้านที่ผมกำลังจะหาอยู่เนี่ยจะยกเลิกนะครับผมเราต้องมาไล่หาใหม่ อ่ะ ถ้าโดยเบื้องต้นนะครับที่ผมดูตอนนี้ ผมขอเช็คก่อน อ่ะเราจะเริ่มได้เป้าของพวกรายย่อย ให้เราสามารถเข้ามาเล่นได้แล้วก็คือเนี่ยอ่ะโซนแรกนะครับเป็นแนวต้านย่อย ก็คือเป็นโซนพวกนี้ครับผม นี่ แล้วก็โซนแถวนี้ครับ ระหว่างวันผมขอมองแถวๆช่วงนี้ก่อน ถ้าเกิดมันขึ้นมาได้ตั้งแต่โซนปัจจุบันนี้เลยก็มอง สามแนวต้านตรงนี้ก่อนครับว่า ถ้าหากมันขึ้นมาแล้วมันอาจจะเริ่มมีการย่อกลับมาอีกรอบไหมเพราะว่าตอนเนี้ยการขึ้นมาณ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า time frame สิบห้า มันยังค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่ และมันก็เริ่มเป็นเทรนขาลงการที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยด้วยที่ ห้า เอ็ม มันยก low ตรงเนี้ยแล้วถ้าเกิดมัน break high ได้ผมมองว่า สิบห้า ก็อาจจะถูก overbought เลื้อยไปเรื่อยเปื่อยต่อแล้วเดี๋ยวมันอาจจะค้างย่อกลับมาให้อีกรอบก็ได้แล้วมันค่อยขึ้นหรือมันจะย่อมาเพื่อลงหลุด low ไปหาเป้าที่ลึกกว่าก็ได้ดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยมุมมองการเล่นขึ้นมันยังคงที่จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังอยู่ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการขึ้นด้วย time frame ที่ค่อนข้างเล็กอยู่ time frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันยังดูเหมือนมันอยากจะค้างย่ออีกสักหนึ่งรอบก่อนก็คืออ่ะ สิบห้า เอ็ม ก็คืออาจจะมีโอกาสค้างย่อได้อีกหนึ่งรอบก่อนยังไงก็เล่นด้วยความระมัดระวัง นะครับ